ข้อที่สามสิบหกแก๊งที่มี story จะต้องเล่นภายในวง play zone เท่านั้นห้ามมีการทิ้งคนไว้นอกเข้าช้าใดๆทั้งสิ้น
มันจะมีอีกไฟด้วยครับพี่
แล้วมันอยากชนะมากให้แม่งชนะไปเถอะไอ้เหี้ย
สอง story ที่เราโดนหักไปถ้า
งั้นงั้นงั้น
โดนหักอะ
งั้นก็จบนี้ก็กูก็แยกย้ายกูก็เลิกเล่นแล้วกูก็ยุบละเฮ้ยอะไรของมันวะไอ้เหี้ยนานชิบหายเลยมึงให้ปล่อยให้มันพูดมึงไปพูดบ้างดิงั้นไม่เล่นถ้าถ้าเล่นแบบงองแงอย่างงี้ไม่เอาแล้วนะถ้าโดนอีกกูอะไรอีก
แล้วถ้าโดนตัดแต้มแล้วถ้าโดนตัดแต้มอ่ะพี่ต๊อด
ร้องเลยมันไม่รู้เมื่อกี้มันก็กลืนก่อนนะลงไฟอะนะ
กูแทบไม่มีผลเลยนะตอนที่กูเข้ามาช้าเนี่ย
เออ
เออ
ไปฟังเลยไหมพี่อยากฟัง
แล้วได้แจ้งหรือเปล่าล่ะ
เออเราได้แจ้งไหม
ข้อที่สามสิบหกแก๊งที่มี story จะต้องเล่นภายในวง play zone เท่านั้นห้ามมีการทิ้งคนไว้นอกวงหรือเข้าช้าใดๆทั้งสิ้น ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของ
อะไรก็กูไอ้เหี้ยคุย
ถ้าเกิดเข้าวงถ้าเกิดสมมติยกตัวอย่างพวกผมเข้าวงหมดแล้วแล้วอันนี้ถ้าเกิด
แก๊งกูเป็นแก๊งแม่แบบไงไม่รู้ไอ้เหี้ยโดนอย่างเงี้ยนะไอ้สัตว์
แก๊งเลยเหี้ย
มาสี่ story แล้วนะหักสกอร์เนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยโดนหักอีกแล้วไอ้เหี้ย
คุย
หลังที่
เจนเจนใจเย็นดีมึงเขาคุย
ใช่ถ้าเห็นว่าเติมเติมช้าจนน่าเกลียดแบบทิ้งรถไว้เพื่อ save เอาสภาพรถหรือว่าทิ้งไว้เพื่อขับเข้ามาจุ่มตอนทีหลังอะไรเงี้ยสภาก็จะพิจารณาว่าเข้าช้า
ก็คือจะอยู่ที่ดุลพินิจสภาถูกไหมครับ
หลักๆอ่ะหลักๆอ่ะมันจะอยู่มันจะมีเวลาสิบนาทีของสภาอยู่แล้ว หลัง cooldown หมออ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ซึ่งก็คือในน่าเหมือนที่พี่ต้าบอกกันแหละ มันมีอยู่แล้วครับ ตรงนั้นมันมันอยู่ที่ดุลพินิจแต่ว่าอันเนี้ยก็คือเราเห็นในคลิปแล้วก็คือในคลิปมีการขับรถเข้ามาชนกันในวงแล้วซะส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขับเข้ามาชนแล้วในวงทั้งหมดเลยทั้งสองฝั่ง แต่อยู่ๆมีคันหนึ่งของ SMD จอดรอบนอกอยู่นอกวงเลยขับวนไปวนมาอยู่รอบนอก
ครับ
เป็นคันสีดำใช่
ซึ่งถ้าเมอหรืออะไรมันอาจจะอีกเรื่องนึงนะแต่นี่
ไม่วงนอกเรามีสีดำด้วยเหรอ
คือมันคืออันเนี้ยพวกผมเจตนาเลยพี่เพราะว่า
สีดำเหรอไม่ก็ไม่ใช่สีเขียวดิ
ผมอ่านยกตัวอย่างจำเคสเล่น
แต่กูไม่ได้เข้าช้านะกูรับประกันเลย
แบบเนี้ยแล้วการนางเขาก็คือที่ผมเอามาเนี่ยคือ
น่าเกลียดด้วย
เอามาจากเคสการกินนางที่คือเขารอจนพวกผมไปกันจนเหลือเหลือสิบกว่าคนแล้วเขาก็เพิ่งเข้าวงมา
ได้ครับพี่กิต
มันก็มีแต่ก่อนที่ผม
ได้ได้ครับพี่เอก
กูยังไม่ลง
โอเคหาปืน
ตามตกไปแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่กูยิงให้อยู่
อยู่ขวานี่นี่นี่ตรงนี้นี่
แก๊งเลย
เมื่อวันที่เป็นไอ้ไฟสุดท้ายเขาก็ทำนะที่แบบอยู่นอกวงแล้วเข้ามาเอานิกตอนที่แบบไฟจะจบแล้วอะ
ใช่ครับมันคือมันเป็นแต่ถ้าเกิดพี่พี่ต้ากับพี่ว่านบอกว่า แล้วทำไมไม่แจ้งอ่านั้นก็ตัดแต้มเลยครับพี่
โอเคโอเคหาปืนนี่หาปืน
ใช่เพราะ
กูยังไม่ลง
ผมใส่ไปตั้งแต่วันที่สิบหกตอนหกโมงยี่สิบสาม
ป่ะคือรถ
แล้วมันอยากชนะมากให้แม่งชนะไปเถอะไอ้เหี้ย
โดนรีบไม่
แล้วก็ไม่ได้หรอก
มันมันจะมีอีกไฟด้วยครับพี่
จริงๆเราชนะมาหลายรอบแล้วนะเว้ยแค่เราโดนหักแต้มเลย
ลองส่งมา
นั่นแหละให้แม่งชนะไปจบ
ไฟด้วยครับไอ้น้องส่งมาเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไฟที่น้องมึงพูดเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ครับคนละไฟ
โอเคเดี๋ยวโดนตัดแต้มนะกูงงอันนี้อันนี้คือรู้สึกมันมันไม่
ไม่ถ้าถ้าเขาเขาเขามีเวลาให้ไม่ใช่หรอมันไม่เกินอยู่แล้วไงถ้าในคลิปอะถูกปะล่ะ
ไม่แต่แต่นี้ไฟเก่ามันจะแจ้งไฟเก่าด้วยแจ้งไม่ได้แจ้งไม่ได้ไม่ใช่หรอ
ฟังกูนะคือ ตอนต่อจากเนี้ยคือถ้าเกิดมันมีตัวหลุดแล้วเราลงไปหมดเลยเราลงพร้อมกันยี่สิบห้าคนอ่ะ
ไม่แต่
ยี่สิบหกคนอ่ะแล้วถ้าเกิดเราตีตัวหลุดแล้วไอ้ตัวที่อยู่นอกวงมันไม่สามารถเข้าได้แค่นั้นจบ
เออเออ
แค่นั้นเลยกูจะเล่นอย่างนี้เลยถ้าเกิดเราเอาตัวหลุดให้ให้ได้แล้วถ้าเกิดเราเราเข้าวงหมดแล้วถ้าเกิดมันเข้าวงเราที่หลัง
ถ้าไม่ มีต่อไม่มีนะ
หรือเข้าช้าไม่ได้นิดเดียวอ่ะมึงมึงก็แคปไปแล้วก็ส่งหลักฐานให้สภาแค่นั้น
พี่นิกโดนชนนะจะแจ้งปะแจ้งมันไปเลยนะ
พี่เปล่า
แจ้งเลยแจ้งเลย
นะไอ้มันโดนแจ้งอ่ะมันมันไม่ใช่ครั้งแรกมัน
แจ้งเลยแจ้งไปเลยไม่อยากแจ้ง
ตอนกูเข้ามามันก็เลยแท็กกูแล้วกูก็รถรถพัง
ไอ้เหี้ยเจอแบบนี้แล้วแม่ง
อะไรวะ
หมดอารมณ์ที่หายเลย
คือคนอื่นทำได้สภาก็เห็นตลอดนะเหี้ยทำไมไม่เคยเตือนวะเมื่อก่อนไอ้เหี้ย
เรื่องไหนบายเอาไง
มาแบบที่แบบนี้โดนเนี่ย
แก๊งอื่นทำกูไม่เห็นร้องเหี้ยเลย
ถ้าไฟผมแพ้ก็
แก๊งเราแก๊งแม่แบบ
ก็เล่นปกติเลย
เหมือนเราเป็นแก๊งตัวอย่างเลยเนี่ย
เพราะว่า
แข่งตลอด
แก้ อี เอ็ม พี เพิ่มมาแล้วอ่ะ
แป๊บนึงครับพี่เอกเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนผมอยากฟังก่อนพี่แป๊บนึง
ครับ
แม่งเลยเอาใบแม่งอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ไม่
ส่วนในไฟแรก
ไม่นิกกี้มึงมึงเมื่อกี้เฟอร์เฟอร์แดงเฟอร์แดงมันที่มันขับมาเล่นมึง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 ก็เติมเร็วไม่ใช่หรอมันไม่ได้เติมช้านะ
ไม่ผมเติมแล้วผมตายก่อนพี่สองคนได้ปืนอ่ะ
บอกเป็นรถสีดำนะพี่เมื่อกี้
กูรถสีเขียว
ก็อย่างมั่วเลยเฮีย
พี่พี่อ้วนบอกรถสีดำ
เพราะอีกแต้มหนึ่งมันไม่มีให้อันนี้ให้ตัดอยู่แล้ว
อะไรนะโอ้ไอ้เฮีย
เนี่ย
เราโดนหักมากี่ลีแล้ววะสี่ป่ะสี่ห้าลีแล้วนะ
ทั้งคู่นะครับ
ไอ้เว้ยมันมันมันเสียงมุดที่โดนแม่งโดนทุกอย่างอ่ะไอ้แล้วเมื่อก่อนทำไมแก๊งอื่นทำเขาไม่เคยเข้ามาเตือนเลยวะ
แล้วมันเสียมุดโดนตอนโดนหักแต้มตลอดเลย
แล้วแล้วมันมีเวลาสอง story ที่เราโดนหักไปถ้า
งั้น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 ก็จบนี้ก็กูก็แยกย้ายกูก็เลิกเล่นแล้วกูก็ยุบละ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาเพิ่งอัปเดตก่อนที่สิบหกก็คือวันที่เราเล่นกับกากินังประมาณ
ก็เมื่อวานที่ประเทศก็ทำนะพี่ทำไมเขาเห็นทำไมเขาไม่ไม่
เขาบอกว่าแล้วทำไมไม่แจ้งล่ะประมาณ
มันผิดมันผิดที่เราไม่แจ้งไงไม่บอกเขาบอก
ถ้ารู้ว่าผิดทำไมไม่มาพูดอ่ะเหมือนของผมตอนนั้นผมอยู่นอกวงเกินสภาก็ขับรถมาบอกว่าเอ้ยเพื่อนเล่นแล้วนะครับผมก็ขับเข้าไป มันมัน
ก็ก็ตามนั้น
เอาเอาตรงนี้ก่อนไหมไฮไลท์เราจะได้ยาวขึ้นพอดี
ก่อนมา
เข้าเข้าวงเลยทุกคนเข้าวงเลยทุกคนเข้าวงเลย
สวยพี่คิมสวยพี่ชาย
เฮียมึงคิดได้ไง
เข้าวงเลยไม่ต้องเถียง
ไฮไลท์จะได้ยาวขึ้นไอ้สัตว์
จะตีน้อยแล้วไฮไลท์จะได้ยาวขึ้นเนอะเออ
อ่าโอเคอ่าฝั่งแพ้รับ protect ไหมครับ
รับครับ
อ่าทีนี้ผมอยากจะถามเรามีตรงไหน report เพิ่มเติมอะไรที่ผมต้องรับทราบไหมทั้งคู่เลย
เรื่องขับรถชนคนครับ
เรื่องขับรถชนคนโอเคเรื่องเรื่องเรื่องนี้ผมทราบแล้วอ่าเดี๋ยวผมกับพี่ต้าน่าจะไปคุยกับพี่ต้าเรื่องชนคนเขา report มาเรื่องชนคน
แต่แต่ผมว่าผมว่าเคลียร์เคลียร์เคลียร์ให้มันจบเลยก็ได้นะครับพี่มันจะได้แบบไม่ต้องแบบมาตามทีหลังอะผมว่าแบบตรงนี้เลยไหมคิดคิดคิดว่าไงเคลียร์ไปเลยไหม
ต้องถามน้องๆว่า
งั้นงั้นพี่คุยอันนี้นะอันนี้เขาจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วรับ protect เรียบร้อยแล้ว
อ่าเคลียร์ทุกอย่างแล้วครับเป็นทีละเคส
อะไรไหมจะได้แบบตัดจบแล้ววันเหตุไปหรือไง
อยากให้แจ้งนะถ้าถ้าไม่แจ้งก็มัน
ใช่ใช่ใช่มันมันมันผิดว่าไปตามผิดเลย
อ่าเคสเคสชนรถก็คือแจ้งอ่าต่อไปเคส
สกายสกาย
อะไรจุดอื่นเดี๋ยวเรื่องตัววาร์ปหรืออะไรอันนี้พี่ต้าอันนั้นภาพไม่ตรงได้แต่ไอเคสอะไรที่มึงเจออะไรแปลกๆอ่ะมึงส่งมา
ไม่มึงฟังนะ
ชนรถเนี่ย
แจ้งถูกไหมครับ
ในในกรณีมึงฟังกูนะ ถ้าเราอันนี้มันก็แจ้งเหมือนกัน
ตอนเขาบอกถามว่าเรื่องชนคน
อะไรนะครับ
ไอเรื่องชนคนหรืออะไรหมายพี่ตอจะแจ้งถูกไหมครับ
อ่า
เรามีไปชนคนเขาไหม
เราก็มีนะแบบฉับฉับฉับ
เรามีใครรู้ตัว
ว่าถ้าแจ้งมันไม่ต้องสภาก็ได้ไงใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ก็นึงมึงใครรู้ตัวไหมเนี่ยว่ามึง
บอกว่าเขาชนบ่อยอ่ะบ่อยเกินนะ
คือจะพูดอย่างเงี้ยคือของของฝั่งตั้มอ่ะมันคือมันไม่ได้ชนแค่รอบเดียวไงมันมันหลายรอบเกินอ่ะเข้าเข้าใจไหม
โอเค
ไม่รู้ว่าเจตนา
มันจะเป็นแม็กดาเลนอะแม็กดาเลนที่ชนนิกกี้ตลอดชนปืนอะประมาณ
อ่าส่วนใหญ่จะเป็นแม็กแม็กแม็กลาเรนนะครับ คือไอ้ไอ้แรกไอ้แรกไอ้รอบแรกอ่ะพอเออเข้าใจอยู่พอรอบสองรอบสามมันมันมีมันมีมันมีมาต่อไง
พี่คือผมพี่ตอพี่ตอพูดพูดตรงๆเลยก็ได้
อ่าก็คือประมาณว่าเอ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 างี้เอางี้แล้วกันก็คือปล่อยมันเป็นตามกฎก็ได้ครับมันจะได้แบบว่าไม่ไม่ต้องมองมองผ่านกัน
ได้ครับ
ของตั้มก็เหมือนกันนะถ้าพวกพี่แบบเออมีไปชนอะไรก็แจ้งได้เลย
ได้ครับได้ครับโอเค
โอเคครับ
อ้าวมันก็ไม่มีแล้วฝ่ายไหนรับ protect วะรับ protect ไหมครับ
รับครับพี่รับครับพี่
อ่ะเอาตกลงฝ่าย
อ่ะพี่ต๊อด
อ้าว
แพ้
ตอนเราชนะตอน
ฝั่งเขาฝั่งเขาฝั่งเขารับฝั่งเขารับครับพี่
รับไว้ก่อนเลยพี่ต๊อดกู
เออ โอเคเดี๋ยวไม่ให้รับ protect ครับงั้นก็แยกย้ายได้เลยครับแยกย้ายได้เลย
ใช่ครับครับ
พี่อย่าเพิ่งไปเราอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนคือ
ขอบคุณมากนะครับ
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ตั้งหลังไว้
ขอบคุณครับเฮีย
สนามตรงนี้ก็ได้
support วันนี้
ทางขวามาทางขวาทางขวาโล่งกว่า
เอ้ยไม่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 คุยเนี่ยเอ้ยไม่ไม่ต้องไปไกลกูอยากคุยไอ้กับพวกมึงอ่ะก็ไอ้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 น็อตเชงสรุปอะไรมันมันมันอยากเล่นกันเราตอบไหม
นะ
หนึ่งเจ็ดหกสามครับ
อันนี้เหรอ
อยากเล่นหรอกมันกลัว
ไม่ไม่ไม่
มาต่อเดี๋ยวมาต่อเดี๋ยว
ใจแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นน็อตเชงมี protect แล้วเราไม่มีแต่น็อตเชงน็อตเชงเขามี protect ถ้าเกิดมึงจะซื้อเรื่องหรืออะไรมึงก็
ไม่ตอนแล้วเราถามตอน
ผมว่าในไฟมันมันซื้อได้มันเป็นสล็อตพิเศษที่แบบ
ใช่
แถมด้วยแล้วมันมันท้าถึงแก๊งตัวเองอ่ะมันผมว่า
ใช่
ไปเป็นไปได้นะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงคืออันเนี้ยคือมันเป็น way เหมือนอ่ายกตัวอย่างก็เหมือนอาเวเหมือนคนชื่อคิงไอ้ยคนชื่อคิมที่ที่มาซื้อเรื่องเราจะได้ไหมแต่ว่าเขาใช้การยื่นคือเขาไม่ถ้าเกิดกรณีจบ story แล้วที่คุยกับพี่ต้าคือเขาไม่สามารถเอาเรื่องใน
งั้น อ่า
story นั้นมาเล่นต่อได้แต่
ใช่ใช่ทุกกรณี
ถ้าเกิดกรณีมึงจะซื้อเรื่องมาเชงจริง ๆ มึงมีวิธีเยอะแยะ
โยนโยนโยน
ง
โยนเหรียญไปไหมโยนเหรียญไปเถอะกิจ
ไม่ได้ครับเพราะเขามี protect ครับ แล้วก็กรณีเล่นงานร้านมึงไม่ต้องชุบเขาได้สุดท้ายมันก็เหมือนเคสอื่นกรณีคือมึงก็เห็นอยู่แล้วนอนเชงเขาเล่นงานร้านหรือเล่นกิจกรรมอะไรมึงก็ไม่ต้องชุบเขาถ้าเกิดมึงอยากเล่นซื้อเรื่องเขานะ
มันน่าจะมีอาการ
เอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ก่อนวันวันพรุ่งวันเนี้ยก็คือไม่มีรี่นะเพราะมึงอาจแบบไม่ไม่หยุดนะ ไม่แบบว่าให้ relax ก็คือเข้ามาในเมืองทำตัวปกติพักบ้างแล้วก็
ร้านใช่ไหมพี่
เล่นอ่ะฟังกิจแค่นั้นเองเดี๋ยวกิจมันจัดการให้กิจจัดการเลยก็ได้นะไอ้ที่กิจบอกเมื่อกี้ก็คือให้ protect ไอ้น็อตเชงมันหลุดอ่ะ เน้นเน้นน็อตเชงนะโอเคไหม
ไม่ได้ผมแค่เล่นงานร้านไม่ชุบมันก็หลุดแล้วพี่
เออ เพราะว่าเซล่าเขาไม่ตีเขาเขายังไม่เล่น
เซล่าตัดไปเลยตอนเพราะว่าพี่พี่คนชื่อเอิร์ธไม่สบาย
อืม
คือเขาจะหายไปเขาบอกว่าขอเวลาหนึ่งอาทิตย์แล้วส่วนตอนนี้เคส
อ่า
เค โอ ดีคือเล่นงานร้านไม่ชุบกันแล้ว
เออ อ่ะงั้นก็เอา เค โอ ดี หรืออะไรแต่แต่ใจจริงอยากได้อยากเลือกเลือกโหวตกันเลยดีกว่า
ก็มันมันได้ทั้งสองแก๊งอะครับตอน
ไม่มันมันมันต้องเลือกสแกนก่อนต้องเลือกส
พี่ผมว่าเอาแบบนี้ไหมพี่
ครับว่าไง
ไอ้สองแก๊งเนี่ยถ้าซื้อเรื่องแก๊งไหนติดก็แก๊งนั้นก่อนได้ไหมเพราะว่า
แต่แต่กูแต่กูแต่แต่กูไม่เข้าใจแต่กูว่า
เออ
not not เชง not เชงก่อนเอาได้ไหมกูกูอยากเอาแบบให้มันให้มันเจียมอ่ะ
น็อตเชงอะมันมันมันถามว่าตีได้ไหมมันหาแต่มันเราอยู่ที่ว่าเราหาเรื่องยังไงดีกว่าเพราะว่าสุดท้ายถ้าเกิดเขาไม่พลาดอะไรมาเลย เราก็ทำอะไรเขาไม่ได้เพราะเขา
พี่ก็รู้ว่าหัวแก๊งมันมีเซนเกม
ใช่ใช่พี่แล้วก็ไอ เค โอ ดีอ่ะผมเล่นไม่ชุบงานร้านกันไปแล้วนะ
ถ้าเกิดอยากซื้อเรื่องมันมีมันมีตัวเลือกให้เราสองแก๊งคิดว่าแก๊งเราน่าจะไปเวมีทางเลือกให้ให้น้องมันได้เล่นอ่ะประมาณ
ผมนะผมว่า หัวแก๊งมันอ่ะนอเจ๊งอ่ะหลุดง่ายจัดเลยหัวแก๊งมันอ่ะ
มันอ่ะยกตัวอย่าง เค โอ ดี น้องเขาก็หลุดง่าย ถ้าเกิดคนดูถ้าเกิดถ้าเกิดผู้คนสังเกตอ่ะผู้คนสังเกตคือเราแค่ไปสะกิดติ่งนิดเดียวก็ออกตัวแทนแล้วประมาณน่ะ
ใช่ก็เหมือนผมเล่นงานร้านมันเนี้ยผมเล่นไม่ชุบมันใช่ไหมมันก็ไม่ชุบกลับนะ
ใช่ครับมันคือที่กิจจะสื่อมันได้ทั้งสองแก๊ง
ใช่
คิดดูหลักฐานให้หน่อยดิข้างนอก
ได้ครับได้ได้
ในมุมผมว่าตอนนี้ต้อง เค โอ ดี ก่อนเพราะว่าตอนนี้เขาไม่ชุบเราไปแล้ว
ใช่
เอออันไหนก็ได้อันไหนก็ได้เอาไหนก็
เพราะว่า เค โอ ดี มันไม่ชุบเราไปแล้วนะตอนตอนกลางวัน
เหมือนเฮียอยากตีเลย
เฮียเฮียอยากตีเลย
ไม่ไม่ไม่เฮียเฮียเฮียบอกกิจแล้วเฮียคุยกับกิจหลัง
อ๋อผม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 เอาไหนก่อนก็ได้อย่างที่กิดบอก
เค โอ ดี เค โอ ดี
แต่แต่ผมผมผมเกลียดปากไอ้เปียกไอ้เปียกไอ้เฉย
อ่าอย่างแต่อันนี้กูถามหน่อยดิว่าเคส เค โอ ดี เนี่ยถ้าเกิดทำทำไปอีกมันจะยุบไหมว่า
ผมไม่หรอก
มีสิทธิ์
ผมว่าถ้าถ้าถ้ายุบคือเหมือนเขาไอ้นี่มากกว่าว่ามัน
อยู่ที่ตัวเขา
ใช่ไหมเขายอม
ได้หมดเลย
มันทำมันทำตัวเองเองนะ
ใช่แล้วสิ่งที่เขาทำคือมาจากน้องเขาในเขาในแก๊งเอง
แต่ถ้าเราเล่น
ก็นั่นก็นั่นก็ตอนเอาอย่างที่น้องบอกไหมสองแก๊งนี้แหละ
เอาสองแก๊งนี้แก๊งไหนก็ได้ถ้ามันหลุดมาแต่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 เมมไอ้น็อตเชงเป็นพิเศษให้หน่อยนะ
อ่าโอเคนะก็ทุกคนเข้าใจตรง
หลักฐานส่งไปแล้วนะกิจไอ้ที่ชน
ผมรับไปแรงกลางหน่อยสิ
ไม่ไม่ไม่แจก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 เงินตรงนี้ก่อน
มาต่อแถวมาต่อแถว
มา
เดี๋ยวเฮียไปรับซอก่อน